สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดข้างบัวหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นเหรียญเนื้อทองแดงออกปีพ.ศ. 2520 จังหวัดอยุธยานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะแพงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องเนี่ยส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมขึ้นมาบนพื้นแขนเลยนะคมมากเลยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะบริเวณตรงพื้นแขนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดคมขึ้นมาเลยนะครับผมเส้นลวดเนี่ยจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะเห็นไหมครับผมจะคมมากนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นฐานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นแนวนอนเด่นชัดขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นฐานนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางด้านในนะบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดแนวเฉียงนะเป็นเส้นลวดสั้นคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรมุมตรงกลางด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะเป็นเส้นลวดแนวเฉียงนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแนวเฉียงนะคมเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันบริเวณนะครับผมตรงพื้นแขนนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยจะเป็นเส้นแตกคู่กันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นแขนด้านในนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกคู่กันนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะเส้นด้านล่างเนี่ยก็จะคมกว่านะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดบางขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะ ที่ 5 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงเข่าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดยาวคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเข่าองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นไปบนพื้นเหรียญนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมจะแคงให้ดูนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีละอองบนพื้นเหรียญขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณตรงพื้นเหรียญมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมตรงตัวเลข2ไทยนะบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นร่องน้ำจมลงไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงตัวเลข2ไทยนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นขีดแนวเฉียงนะจมลงไปนะครับเป็นลักษณะร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับเป็นขีดสั้นๆ ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะตรงพื้นด้านในเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีจุดกลมๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงพื้นด้านในเนี่ยเห็นไหมจะมีจุดนะครับผมกลมๆนะลอยคมขึ้นมาเลยนะครับผมโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สอนในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นด้านในมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีร่องน้ำนะครับผมยาวนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นด้านในมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นร่องน้ำนะครับตื้นๆนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมครับผมจะเป็นร่องตื้นๆนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นปลายแหลมเลยนะลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านในบริเวณตรงนี้นะตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นปลายแหลมยื่นออกมานะเป็นเส้นลวดคมลงไปลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงเนี้ยตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงเนี้ยตรงบริเวณตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมเห็นไหมครับผมตะแคงให้ดูเนี่ยจะมีก้อนนะครับลอยคมขึ้นมานะครับผมอยู่ในบริเวณตรงร่องยันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเนินๆนะครับตามพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายมุมล่างเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะผมได้ทิ้งลิงก์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะเห็นไหมครับผมพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ย อยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นร่องลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมตัวตัดมุมตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะหนานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะมุมหูเหรียญนะครับผมบริเวณหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมข้างตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยแพงนะครับผมราคาเนี่ยหลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญรุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะหนานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญแล้วนะมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ